ด่วน ประกาศพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก ยี่สิบแปด จังหวัดจัดหนักจัดเต็มวันนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศในช่วงเที่ยง วันจันทร์ที่ สี่ เมษายน ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่เสี่ยงที่จะเกิดพายุฤดูร้อน พายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันนี้ จนถึงเวลา หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลาง พื้นที่สีเหลือง เน้นบริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา ชัยภูมิ ขอนแก่น เลย ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด เพชรบูรณ์ พิษณุโลก อุตรดิตถ์ น่าน และตาก ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่อาศัยบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ระวังพายุฤดูร้อน พายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และอาจจะมีลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่าเข้ามาได้บางพื้นที่ เนื่องจากในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้ ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ ที่พัดนำความชื้นจากอ่าวไทย และทะเลจีนใต้ เข้าปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และทะเลจีนใต้ ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบน มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกบางพื้นที่ รวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ โดยจะเริ่มมีผลกระทบในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และด้านตะวันออกของภาคตะวันออกก่อน ส่วนภาคอื่นๆ จะได้รับผลกระทบในระยะต่อไป ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อน หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง ไม่ควรสวมโลหะ หลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์มือถือ ขณะเกิดพายุฝนฟ้าคะนอง ส่วนเกษตรกร ควรเตรียมการป้องกัน ระวังความเสียหายต่อพืชผลทางการเกษตร และสัตว์เลี้ยงเอาไว้ด้วย สำหรับความกดอากาศต่ำจากความร้อน ปกคลุมด้านตะวันตกของประเทศไทย ทำให้ไทยตอนบนยังคงมีอากาศร้อนโดยทั่วไป ร้อนจัดบางพื้นที่ในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลาง สำหรับลมตะวันออก และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้ และทะเลอันดามัน ทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองที่จะเกิดขึ้นในระยะนี้ สำหรับบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันทะเลมีคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระวังหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองส่วนฝุ่นละอองระยะนี้ภาคเหนือและภาคกลางทางตอนบนมีการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างมากเนื่องจากการระบายอากาศไม่ดีส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกและภาคใต้การสะสมน้อยถึงปานกลางเนื่องจากการระบายของอากาศบริเวณดังกล่าวยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับเนื่องจากมีฝนตกฟ้าคะนองและพายุฤดูร้อนเข้าในช่วงนี้ พยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคเหนือในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปฟ้าหลัวในตอนกลางวันพายุฝนฟ้าคะนองเข้ามา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ลมกระโชกแรงส่วนมากเน้นบริเวณจังหวัดน่านอุตรดิตถ์ตากพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปด องศาและสูงสุด สามสิบหกถึงสี่สิบเอ็ด องศาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศร้อนจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันร้อนจัดบางพื้นที่พายุฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางพื้นที่ส่วนมากเน้นบริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นมุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาและสูงสุด สามสิบแปดถึงสี่สิบ องศาลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางจะมีอากาศร้อนจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันร้อนจัดบางพื้นที่ฝนตกฟ้าคะนอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากเน้นบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีอุทัยธานีลพบุรีและสระบุรีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาและสูงสุด สามสิบแปดถึงสี่สิบ องศาจากลมใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกจะมีอากาศร้อนจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันพายุฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางพื้นที่ส่วนมากเน้นบริเวณจังหวัดปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงสามสิบ องศาและสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเก้า องศาลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ลมกระโชกแรงบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด ยี่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า องศา สูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเก้า องศา ลมใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ฝั่งตะวันออก จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน จะมีฝนตกฟ้าคะนอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากในบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบแปด องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก อากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนตกฟ้าคะนอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ เน้นบริเวณจังหวัดพังงา กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศา ลมตะวันออก ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ